คุ้มเจ้าบุรีรัตน์ (แก้วมุงเมือง) ถือเป็นคุ้มเจ้าเพียงไม่กี่แห่งที่เหลืออยู่ในเมืองเชียงใหม่ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ในนครเชียงใหม่ สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ขณะที่เจ้าแก้วมุงเมือง ณ เชียงใหม่ดำรงตำแหน่งเจ้าบุรีรัตน์ ในสมัยเจ้าอินทวโรรสสุริยวงษ์ เจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่แปด ปัจจุบันคุ้มเจ้าบุรีรัตน์ (แก้วมุงเมือง) เป็นของโรงงานยาสูบ ซึ่งกำลังปรับปรุงเพื่อจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์โรงงานยาสูบ เก็บรวบรวมวัสดุครุภัณฑ์ รวมถึงการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมโบราณที่มีอายุมากกว่า แปดสิบสี่ ปี ให้ผู้สนใจเข้าชม หากจะกล่าวถึงความสำคัญของเจ้าบุรีรัตน์ ซึ่งเป็นบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหนึ่งในห้าของเจ้าศักดินาขันห้าใบ ซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญในการปกครองนครเชียงใหม่ตั้งแต่ครั้งโบราณ ตำแหน่งเจ้าศักดินาขันห้าใบนี้ ประกอบด้วยเจ้าผู้ครองนครเป็นอันดับหนึ่ง เจ้าอุปราชเป็นอันดับสอง เจ้าราชวงศ์เป็นอันดับสาม เจ้าบุรีรัตน์เป็นอันดับสี่ และเจ้าราชบุตรเป็นอันดับห้า อย่างไรก็ตามตำแหน่งสำคัญทางการปกครองนี้มีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมในแต่ละสมัย คือ ในสมัยแรกเจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่หนึ่งถึงสอง เจ้าบุรีรัตน์มีความสำคัญเป็นอันดับสามรองจากเจ้าผู้ครองนครและเจ้าอุปราช ในระยะที่สองเจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่สามถึงหก เจ้าบุรีรัตน์มีความสำคัญเป็นอันดับสี่ ระยะหลังจากนั้นเจ้าบุรีรัตน์มีความสำคัญเป็นอันดับห้า ในสมัยเจ้าหลวงอินทวโรรสสุริยวงศ์ เจ้าน้อยแก้วมุงเมือง ณ เชียงใหม่ดำรงตำแหน่งเจ้าบุรีรัตน์และดำรงตำแหน่งเป็นปลัดจังหวัดเชียงใหม่คนแรกพร้อมกับพระศรีวรานุรักษ์ ศรีบุญเฉลียวจนเกษียณอายุราชการเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ้าน้อยแก้วมุงเมือง ณ เชียงใหม่ สมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เป็นบุตรคนที่สามของเจ้าดวงทิพย์และเจ้าคำแสน เจ้าแก้วมุงเมือง ได้รับราชการในขั้นต้นเป็นเจ้าราชภาคินัยในสมัยเจ้าอินทวิชยานนท์ เจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่เจ็ด ในปี พ.ศ. สองพันสี่ ร้อยสามสิบหก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงแต่งตั้งเจ้าแก้วมุงเมืองเป็นเจ้าบุรีรัตน์ต่อจากเจ้ามหาอินทร์ โดยดำรงตำแหน่งเจ้าบุรีรัตน์ต่อเรื่อยมาจนถึงสมัยเจ้าหลวงอินทวโรรสสุริยวงศ์ เจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่แปด เจ้าบุรีรัตน์ แก้วมุงเมือง ได้สมรสกับชายา ไม่ทราบนาม มีบุตรธิดาแปดคน เป็นหญิงห้า ชายสาม เจ้าหญิงสุมิตรา ณ เชียงใหม่ เป็นหนึ่งในชายาเจ้าบุรีรัตน์ แต่ไม่มีบุตรธิดา ต่อมาประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เจ้าบุรีรัตน์ได้สมรสกับเจ้าหญิงเรณุวรรณา ณ เชียงใหม่ บุตรีของเจ้าราชวงศ์ เจ้าชมชื่น ณ เชียงใหม่ กับเจ้าหญิงกรรณิกา ณ เชียงใหม่ ซึ่งเจ้าหญิงเรณุวรรณา มีศักดิ์เป็นหลานเจ้าบุรีรัตน์ หลังจากที่เจ้าน้อยแก้วมุงเมือง ณ เชียงใหม่ ดำรงตำแหน่งเจ้าบุรีรัตน์ และสมรสกับเจ้าหญิงเรณุวรรณา ณ เชียงใหม่ จึงได้สร้างอาคารคุ้มเจ้าที่บริเวณที่เดียวกันกับคุ้มเจ้าอุปราชบุญทวงศ์ เจ้าอุปราชเชียงใหม่องค์ที่เจ็ด ปัจจุบันคือ วิทยาลัยอาชีวศึกษา ต่อมาเจ้าราชภาคินัยเจ้าน้อยสิงโต บุตรเจ้าอุปราชบุญทวงศ์ ซึ่งมีคุ้มอยู่บริเวณนี้ เจ้าราชภาคินัยเจ้าน้อยสิงโต พร้อมทั้งชายาเจ้าสุมิตราณเชียงใหม่ ได้ยกที่ดินที่ตั้งของอาคารหลังนี้ให้กับเจ้าบุรีรัตน์แก้วมุงเมือง อาคารคุ้มเจ้าบุรีรัตน์แก้วมุงเมือง สร้างเสร็จเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นปีที่เจ้าบุรีรัตน์สมรสกับเจ้าหญิงเรณุวรรณาณเชียงใหม่ ขณะนั้นเจ้าบุรีรัตน์แก้วมุงเมืองมีพระชนมายุห้าสิบพรรษา เจ้าหญิงเรณุวรรณามีพระชนมายุยี่สิบสี่พรรษา เจ้าบุรีรัตน์ได้พำนักอยู่ที่อาคารคุ้มเจ้าแห่งนี้เป็นเวลา ยี่สิบ ปี ก่อนที่จะสิ้นพระชนม์เมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง รวมอายุ เจ็ดสิบ ชันษา สถาปัตยกรรมอาคารคุ้มเจ้าบุรีรัตน์แก้วมุงเมือง ในสมัยแรกก่อสร้าง เป็นอาคารครึ่งปูนครึ่งไม้สูงสองชั้น แบบเรือนขนมปังขิง ชั้นล่างเสาก่ออิฐหนาฉาบปูนเรียบ ชั้นบนเป็นพื้นไม้มีระเบียงโดยรอบ อาคารคุ้มเจ้าบุรีรัตน์หลังนี้เป็นอาคารที่สร้างแบบตะวันตก หลังคามียอดจั่วที่สวยงามเป็นแบบปั้นหยา มีหน้าต่างบานคู่ไม้กลาง ทำเป็นบานเกล็ดแบบบานกระทุ้งเหนือหน้าต่าง และประตูชั้นบนเป็นช่องลมไม้ฉลุลวดลายสวยงามวิจิตร คุ้มเจ้าบุรีรัตน์แห่งนี้เคยเป็นที่ชุมนุมของบรรดาเจ้านายฝ่ายเหนือและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของมณฑลพายัพในสมัยนั้น ครอบครัวที่คุ้นเคยไปมาหาสู่คุ้มเจ้าบุรีรัตน์อยู่เสมอได้แก่ ครอบครัวของนายพันเอก พระยามหาณรงค์เรืองเดช และคุณหญิงกระสิน หลังจากคุ้มเจ้าบุรีรัตน์ผ่านวันเวลามานานกว่า แปดสิบสี่ ปี สำนักงานยาสูบเชียงใหม่ในฐานะเจ้าของคุ้ม ได้ทำการอนุรักษ์ปรับปรุงอาคารคืนสภาพความเป็นคุ้มเจ้าให้กลับคืนมา เพื่อใช้เป็นพิพิธภัณฑ์โรงงานยาสูบเชียงใหม่